การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันสองประเภทด้วยกัน นะคะ ก็คือ อันที่หนึ่งเนาะ ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะคะ ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเนาะหรือว่าเอ่อเราเรียกว่า active immunization นะคะ Active immunization ลักษณะสำคัญของภูมิคุ้มกันแบบก่อเองหรือว่า active immunization นะคะ ก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะได้รับ แอนติเจนมานะคะ ร่างกายถูกกระตุ้น จากแอนติเจน แอนติเจนคืออะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ ในคาบที่แล้ว แอนติเจนค่ะ เป็นเชื้อโรคหรือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นละอองเกสรดอกไม้ก็ได้ อาจจะเป็นไคตินที่อยู่บนเปลือกกุ้ง บางคนเนี่ยเขาแพ้กุ้ง อย่างเงี้ย พวกนี้คือสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดเนาะ เป็นเชื้อโรค เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายแล้วร่างกายเกิดการแบบ ต่อต้านหรือการแพ้นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของภูมิคุ้มกันแบบก่อเองอยู่สองรูปแบบนะคะ ได้แก่วัคซีน อ่า วัคซีน วัคซีนเนี่ยมันคืออะไร มันคือวัคซีนที่ผลิตมาจาก จุลินทรีย์ที่ตายแล้ว นะคะ จุลินทรีย์ที่ตายแล้ว อาจจะมาจากจุลินทรีย์ที่ตายแล้วนะคะ อย่างเช่น เช่นวัคซีน ที่ป้องกันโรคไอกรนนะคะ หรือ ไทฟอยด์ หรือ อหิวาตกโรค โรคเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพบว่าเราจะไม่เจอโรคเหล่านี้ในชีวิตประจำวันนะคะ เนื่องจากว่าเรามีวัคซีนที่ฉีดให้เราตั้งแต่เราเกิดเนาะ เดี๋ยวจะมีตารางนะคะ ตารางวัคซีนที่ตั้งแต่เราเกิดเนี่ย เราจะได้รับวัคซีนเหล่านี้ ทั้งหมดละ จนเป็นระยะทุกช่วงชีวิตจนโตนะคะ หรือวัคซีนอีกประเภทหนึ่งนะคะ หรือวัคซีนอีกประเภทหนึ่งก็คือวัคซีนที่มาจาก จุลินทรีย์เหมือนกัน แต่นะคะ แต่วัคซีนที่มาจากจุลินทรีย์ตัวเนี้ย ชนิดเนี้ย มันจะเป็นวัคซีนที่ ผลิตมาจากจุลินทรีย์ เขาเรียกว่าอะไร มัน ถูกทำให้อ่อนกำลังนะคะ แปลว่า มันยังไม่ตาย แค่มันอ่อนกำลังลงเฉยๆนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ถูกทำให้อ่อนกำลังลงนะคะ อย่างเช่นวัคซีนอะไรบ้าง อย่างเช่น วัคซีนป้องกันวัณโรคนะคะ วัคซีนป้องกันวัณโรค วัคซีนโปลิโอนะคะ หัด หัดเยอรมัน หรือว่าคางถู อย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นวัคซีนที่จุลินทรีย์อ่ะ มันถูกทำให้อ่อนกำลังลงนะคะ เป็นวัคซีนจากจุลินทรีย์ที่ถูกทำให้อ่อนกำลังลง เพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่แต่ละคนได้รับวัคซีนแปลว่าหนูได้รับ เชื้อ จริงๆ อย่างสมมติวันนี้หนูเข้าไปฉีดวัคซีน ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แปลว่าในเข็มฉีดยานั้นอ่ะมันมีเชื้อ โควิดเนาะ มันมีเชื้อโควิด หนูไปรับเชื้อโดยตรง แล้วหนูก็กลับมาสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ หนูไปรับเชื้อ แสดงว่าหนูไปรับแอนติเจนเนาะ แล้วหนูกลับมาสร้างแอนติบอดี นะคะ เพื่อไปต่อสู้แอนติเจน วันหนึ่งถ้าสมมติว่าหนูไปเดินตลาดแล้วหนูเผอิญไปเจอไวรัสโควิดตัวเนี้ย หนูก็มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว ถ้าในคาบที่แล้วถ้ายังจำได้ ในคาบที่แล้วจะครูได้บอกไว้ว่า ภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะจะมี B cell T cell ใช่ไหม B cell สร้างแอนติบอดีกับ Memory T cell มีสองแบบ แต่ละแบบต่างก็สร้าง Memory เหมือนกัน ไอ้ตัว Memory นี้แหละ มันจะสร้างแล้วมันก็จะจดจำไว้ว่า เชื้อโรคหรือแอนติเจนที่เข้ามาเนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ พอเราไปเจอในสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์จริง เราไปเจอเชื้อโรคจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่วัคซีน พอเรารับวัคซีนไปปุ๊บ แล้วเราไปเจอเชื้อโรคตัวนั้นอ่ะ ร่างกายเราจะจำ นะคะ จำว่าอ๋อหน้าตาแบบเนี้ยคือเชื้อโรคเราเคยได้รับแล้วนะ ถ้าเราเจอมันอีกครั้งเนี่ยเราก็สามารถ เขาเรียกว่าต่อสู้กับมันได้อย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนกับครั้งแรก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกระตุ้นให้เราไปรับวัคซีนนั่นเองนะคะ หรืออีกอันนึงนะคะ เราจะเรียกว่า ท็อกซอย ท็อกซอยก็เป็น อีกหนึ่งประเภทของ ภูมิคุ้มกันแบบรับมา แต่ความแตกต่าง วัคซีนเนี่ยมันจะเป็นจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว หรือจุลินทรีย์ที่ถูกทำให้อ่อนกำลังลงนะคะ แต่ท็อกซอยเนี่ยข้อแตกต่างของเขาก็คือเขาจะเป็น สารพิษ อ่าไม่ได้เป็นตัวจุลินทรีย์นะคะ มันจะเป็นสารพิษที่จุลินทรีย์เหล่านั้นน่ะมันสร้างขึ้นนะคะ แต่มันทำให้ หมดสภาพ ทำให้หมดสภาพ เป็นสารพิษที่ทำให้หมดสภาพ นะคะ แล้วก็เอามาฉีดให้เรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคคอตีบ หรือ บาดทะยักเป็นต้น นะคะ ทีนี้มาดูข้อดีกับข้อเสียนะคะ ทุกอย่างย่อมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ ข้อดีก็คือ ภูมิคุ้มกัน มันจะอยู่ได้นาน นะ ภูมิคุ้มกันมันจะอยู่ได้นานนะคะ ส่วนข้อเสีย เนื่องจากว่ามันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง ดังนั้น การตอบสนองของมันเนี่ย มันก็ตอบสนองช้า เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยกว่าจะสร้าง แอนติบอดีนะคะ อาจจะใช้เวลา สี่ถึงเจ็ด วันนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ว่ามันเป็น แอนติเจนแบบไหนนะคะ ใช้เวลากี่วันขึ้นอยู่กับชนิดของมันอีกทีนึงนะคะ ยกตัวอย่างวัคซีนที่สำคัญสำคัญ ในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบห้า จะมีตารางวัคซีนนะคะ ทั้งหมดที่เราฉีดใน ในแต่ละช่วงอายุนะคะ แต่ ที่ที่ควรจะรู้ก็คือวัคซีนแรกเกิดเนาะ วัคซีนแรกเกิดอย่างเช่น วัณโรค ไวรัส ตับอักเสบบีครั้งที่หนึ่งนะคะ พยาบาลเขาจับหนูฉีดเลยนะคะ แล้วก็จะมีวัคซีนที่ควรจะรู้อีกก็คือวัคซีนแบบหยอดนะคะ ส่วนใหญ่เราจะ เราจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยเขาจะฉีดเนาะ แต่มันก็จะมีวัคซีน ที่เอาไว้หยอดทางปากได้นะคะ ก็คือวัคซีน โปลิโอ เอาไว้หยอดนะคะ และวัคซีนที่สำคัญสำคัญ ที่เราต้องฉีดทุกๆสิบปี ได้แก่คอตีบนะคะ แล้วก็บาดทะยัก วัคซีนบางชนิดเนี่ยมันก็ ฉีดเข็มเดียวจบนะคะ แต่วัคซีนบางชนิดเนี่ย มันก็ต้องอได้รับเป็นระยะเป็นระยะต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่าวัคซีนของเชื้อโรคแต่ละชนิดเนี่ยมันมีระยะเวลาในการคุ้มกันร่างกายจากโรคเนี่ยไม่เท่ากัน นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้รับวัคซีนครั้งแรกเนี่ย ร่างกายเขาก็จะมีการผลิตแอนติบอดี นะคะ เพื่อตอบสนองต่อวัคซีนเนาะ ซึ่งเวลาผ่านไปเนี่ย ความเข้มข้นของแอนติบอดีในเลือดเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลง นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า วัคซีนชนิดนั้นเนี่ยมันจะมี ปริมาณมากน้อยแค่ไหน นะคะ เราก็เลยต้องให้วัคซีน ป้องกันโรคบางชนิดเนี่ยเป็นระยะระยะเพื่อที่จะกระตุ้นร่างกาย อยู่เสมอนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยผลิตแอนติบอดีเข้าสู่กระแสเลือดอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ อันนี้คือชนิดที่หนึ่งเนาะ ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายรับมานะคะ ภูมิคุ้มกันแบบรับมาเนี่ยลักษณะสำคัญก็คือเราจะ อ่าเขาจะเป็นภูมิคุ้มกันแบบ จำเพาะนะคะ ซึ่ง มันจะต่างจากอันแรก อันแรกเนี่ยเราจะได้รับ แอนติเจนเข้าสู่ร่างกายแล้วร่างกายเอาไปสร้างแอนติบอดีอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมาเนี่ยร่างกายเขาจะรับ แอนติบอดี รับแอนติบอดีเข้าสู่ร่างกายเลย นะคะ วิธีการเตรียมเตรียมได้ยังไงวิธีการเตรียม เราจะไปเอาแอนติบอดีมาจากไหนนะคะ เราเนี่ย วิธีการเตรียมก็คือ เราจะเอา เชื้อโรคที่อ่อนกำลังนะคะ เราจะเอาเชื้อโรคที่อ่อนกำลังเนี่ย ไปฉีดให้สัตว์ สัตว์ก็อาจจะเป็นพวกกระต่ายนะคะ ม้า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพื่ออะไร เพื่อให้สัตว์เขาสร้างแอนติบอดี เพื่อให้สัตว์สร้างแอนติบอดีมนุษย์นี่เก่งนะคะเอาแอน เอาแอนติเจนก็คือเชื้อโรคตัวเนี้ยไปฉีดให้สัตว์ แล้วให้สัตว์สร้างแอนติบอดี จากนั้น เราจะนำเลือด ของสัตว์ตัวนั้นมา เฉพาะส่วนที่เป็น เซรุ่ม ซึ่งภายในเซรุ่มเนี่ยมันมี แอนติบอดีนะคะ สมมุติว่าเราไปดูดเลือดสัตว์มาเนาะ เราไปดูดเลือดสัตว์มานะคะแล้วก็เกิดการปั่นเหวี่ยงเรียบร้อย ตรงนี้เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการเม็ดเลือด นะคะ เราไม่เอา เราจะเอาส่วนนี้นะคะ ส่วนที่มันมี เซรุ่มอยู่ ซึ่งในเซรุ่มเมื่อกี้ครูบอกว่ามันจะมี แอนติบอดีเนาะ มนุษย์จะดูดเอาเฉพาะส่วนนี้มาใช้ประโยชน์นะคะ เขาก็จะดูดเก็บไว้ เป็นขวดเล็กๆ เหมือนขวดขวดยาเล็กๆ ที่เตรียมจะฉีดให้เรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่น เซรุ่มพิษงู เซรุ่มพิษงูมีหลายชนิด เพราะนั้นถ้าเขาถึงบอกว่าเวลาที่นักเรียนโดนงูกัด นักเรียนจะต้องจำรูปพรรณสันฐานของงูให้ได้ ว่างูที่นักเรียนโดนมากัดนักเรียนเนี่ย มีลักษณะรูปร่างเป็นแบบไหน สีอะไร มีลายหรือเปล่า เพราะเวลาที่หนูโดนงูกัดเนี่ย แพทย์เขาจะหยิบเซรุ่ม พิษงูให้ตรงกับงูที่กัดหนู เช่นหนูโดนงูเห่า เขาก็ต้องเอาเซรุ่ม ที่เป็น พิษงูเห่า มาให้ เขาจะเอางูจงอางอย่างเงี้ยมาฉีดให้หนูมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีความจำเพาะต่อกันนะคะ ทีนี้ นอกจากเซรุ่มพิษงูแล้ว ยังมี เซรุ่มคอตีบ ยังมี เซรุ่มที่ อ่าเขาเรียกว่าแก้พิษสุนัขบ้านะคะ เป็นต้น และนอกจากนี้อ่านอกจากเซรุ่มพิษงูคอตีบพิษสุนัขบ้า เรายังพบว่า เราได้รับภูมิคุ้มกัน แบบรับมาเนี่ย จากน้ำนมเหลืองของแม่ หลังจากที่หนูคลอดออกมาปุ๊บคุณแม่ของหนูจะสร้างน้ำนมที่มีสีเหลืองนะคะ น้ำนมเหลืองของแม่เนี่ยเขาจะมีแอนติบอดีนะคะ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน สองถึงสาม เดือนแรกนะคะ จะเป็นน้ำนมชุดแรกที่มีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างมากนะคะ หรือ ภูมิคุ้มกัน นะคะ หรือภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูก ผ่านทางรกนะคะ ข้อดีเนาะ ข้อดีของภูมิคุ้มกันแบบรับมาคืออะไร ข้อดี อันนี้คือตอบสนองได้ทันทีเลยค่ะ สมมุติวันนี้หนูโดนงูกัด วันนี้หนูโดนงูกัดปุ๊บ หนูไปโรงพยาบาล หมอเขาก็จะฉีดเซรุ่มให้ตรงกับพิษงูที่หนูกัด ไม่ใช่ที่กัดหนู อ่ะ มันก็จะออกฤทธิ์ทันที แอนติบอดีที่ฉีดเข้าไปจะไปจับกับแอนติเจนที่อยู่ในกระแสเลือดทันทีนะคะ ไม่ต้องรอนาน ถ้าหนูไปฉีดวัคซีน หนูต้องรอเจ็ดวัน มันถึงจะออกฤทธิ์อย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้นะคะ เราจะตายซะก่อนเนาะ ส่วนข้อเสียนะคะ ส่วนข้อเสีย อันนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ อยู่ในร่างกายได้ไม่นาน ฉีดปุ๊บ เอาไปใช้ได้เลย แต่มันจะอยู่ในตัวเราได้ไม่นาน ไม่เหมือนกับภูมิคุ้มกันแบบก่อเองนะคะ สรุปเนาะ สรุปอีกหนึ่งครั้ง ในคาบนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายจะมีอยู่สองรูปแบบ ก็คือภูมิคุ้มกันแบบก่อเอง และภูมิคุ้มกันแบบรับมา ภูมิคุ้มกันแบบก่อเองก็คือการที่ร่างกายไปรับแอนติเจนจากข้างนอกเข้ามาสู่ร่างกาย แล้วร่างกายก็จะมีกระบวนการสร้างแอนติบอดีโดย B cell นะคะ แล้วก็สร้าง Memory Cell โดย B cell และ T cell วันหนึ่งถ้าเราไปเจอแอนติเจนตัวจริงนะคะ ร่างกายก็สามารถจดจำและสร้างแอนติบอดีไปจับกับแอนติเจนได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีเนาะ ส่วนประเภทที่สองก็คือภูมิคุ้มกันแบบรับมา ภูมิคุ้มกันแบบรับมาเนี่ยร่างกายเราไม่ต้องสร้าง เราไปให้สัตว์สร้างให้เรานะคะ สัตว์มันอาจจะใช้เวลา เจ็ดวัน หนึ่งเดือน แล้วแต่ชนิดของแอนติเจนที่ฉีดให้เขา แต่เราเนี่ยไปดูดเอาเลือดของเขาออกมาเพื่อสกัดเอาแต่เซรุ่ม ซึ่งในเซรุ่มเนี่ยมันมีแอนติบอดีอยู่แล้วเนาะ จากนั้นเราก็เอาแอนติบอดีมาฉีดนะคะ ในกรณีที่เราโดนงูกัด อย่างเงี้ยงูกัดจะจะใช้กันเยอะนะคะ เขาก็จะมีการผลิตเซรุ่มพิษงูเนี่ยไว้เป็นจำนวนมาก ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ฉีดวัคซีนพิษงู ก็คือไม่เอาพิษงูตัวจริงอะมาฉีดให้เราเลย คือเราไม่ได้อยู่ในสภาวะเสี่ยงที่จะโดนงูกัดทุกวันใช่ไหม เราอยู่บ้านเนี่ยเราไม่ได้มีที่พักอาศัยอยู่ในป่าที่จะเจอสิงสาราสัตว์เยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความประหยัดเขาก็ต้องไปฉีดให้พวกสัตว์เนี่ยสร้างแอนติบอดี ถ้าเราเผอิญเนี่ยไปเจองูกัดเขาก็จะหยิบมาใช้ได้ตรงกับงูที่กัดเราเนาะ และนอกจากนี้ก็คือที่เราได้จากคุณแม่ก็คือน้ำนมเหลือง คือนมชุดแรก ที่ออกมาจากเต้าของคุณแม่นั่นแหละนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ ไม่ได้เป็นสีขาวแบบนมกล่องนะคะ และอีกอันก็คือภูมิคุ้มกันที่ แม่ส่งให้เราผ่านทางรก อันนี้ก็คือตอนที่เราอยู่ในท้องนะคะ ข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าเป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมา อันนี้จะตอบสนองได้อย่างทันท่วงที แต่อยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ภูมิคุ้มกันก่อเองเนี่ยตอบสนองช้า แต่อยู่กับเรานานนั่นเองนะคะ